ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มารอใส่บาตรนะคะ ที่หน้าอำเภอค่ะทุกคน วันนี้มาใส่บาตรที่หน้าอำเภอนะคะ มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดบุญนะคะ พี่น้องก็เลยมารอใส่บาตรนำเพิ่นนะคะ พอดีเพิ่นเฮ็ดพิธีอยู่ในหอประชุมยังบ่ทันได้เสร็จนะคะ มื้อนี้เราบ่ได้มาทำพิธีนำเพิ่นแต่ว่าจะมาใส่บาตรนำเพิ่นนะคะ เนี่ยค่ะ เพิ่นใส่บาตรอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอนะคะ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดบุญอยู่ในหอประชุมอยู่ค่ะ ใส่บาตรนะคะวันนี้ มารอใส่บาตรจ้า
นี่ก็เป็นของที่เราเตรียมมาใส่บาตรค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีนมกับขนมค่ะ ค่ะ ทุกคนก็เอาของมาตั้งไว้โต๊ะนะคะ เตรียมไว้ท่าใส่บาตรนะคะ ของไผของมันค่ะพี่น้อง ระหว่างรอใส่บาตรเราก็มาถ่ายรูปดอกไม้งามๆค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีๆ ลมวอยๆจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นดอกอันทานตะวันเนาะค่ะพี่น้อง ออกสีส้มๆจักหน่อยค่ะ
ดอกไม้สวยๆนะคะ
ดอกไม้ก็มีแต่ดอกงามๆค่ะพี่น้อง ลมก็เย็นส่วยๆค่ะ รอเพิ่นออกมาจากห้องประชุมค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ดอกตูมมันเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ค่ะ เวลาระหว่างรอนะคะ ชมดอกไม้สวยๆไปกันค่ะ สองดอกนี้ก็งามคือกันค่ะพี่น้อง กำลังสวยๆเลย ไปค่ะ เพิ่นสิมาแล้ว
ตอนนี้ทุกคนก็มารอใส่บาตรแล้วนะคะ มาขอใส่บาตรนำเพิ่น ค่ะ หนูก็มาขอแทรกนำเพิ่นคือกันค่ะ
ป๊าด มื้อนี้ก็มีแต่ผู้งามๆ เด้อค่ะพี่น้อง มาใส่บาตร มาทำบุญนะคะ
จ้ะ ขออยู่นำแน่ สวัสดีค่ะพี่
บ่เห็นพ่อสุริโย
มายามใดก็มาตามแต่ อบต. แหย่กันอยู่นี่ เชื่อสิมาหาเฮา
หลวงพ่อเพิ่นกำลังมาแล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิได้ใส่บาตรแล้วนะคะ ใส่บาตรแล้วก็สิกลับบ้านเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไปกันค่ะ ไปใส่บาตรเด้อค่ะ